Doggo.
เจอกันที่หจก.พงษ์เจริญบริการอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาพบกับเจ้ารถกระบะตอนเดียวนะคะ ที่สีสันไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะคะ กับคันด้านข้างนี่เลยนะคะ สีเขียวเหนียวซับแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu All New D-Max นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซลนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเราเสริมแหนบนะคะ แล้วก็แต่งเพลาลอยให้เรียบร้อยพร้อมบรรทุกนะคะอ่ะใครที่จะเอาไปวิ่งงาน ใครที่จะไปขนของนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆนะคะอ่ะเริ่มดูที่ในส่วนของด้านหน้ากันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะเป็น ตัว All New D-Max นะคะ ที่เราเปลี่ยนหน้าแปลงโฉมนะคะ ให้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ จะทำให้ดูแบบใหม่ขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะคะอ่าแล้วก็จุดเด่นของคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเขียวที่เรียกได้ว่าเป็นสีเขียวมุกทองนะคะ สีเขียวจี๊ดจ๊าดนะคะ สวยโดดเด่นมากๆเลยค่ะ เวลาโดนแดดนะคะ คือสวยเด่นมากนะคะอ่าแล้วก็มาพร้อมนะคะกับไฟตาซ้ายขวาดวงใหญ่แบบนี้เลยนะคะไร้รอยขีดข่วนนะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัดกับตัวโลโก้ที่เป็นสีแดงเลยค่ะ มาเริ่มดูที่ในส่วนของด้านข้างกันเลยค่ะอ่าด้านข้างคันนี้นะคะ เราจะให้เราจะมีเป็นกระจกคับสแควร์นะคะ ซ้ายขวาแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงด้านข้างนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีแต่งเป็นล้อแม็กเวลให้นะคะ คันนี้เป็นแม็กเวลขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ยางก็คือยางใหม่ๆ ใช้งานได้อยู่ยาวๆเลยนะคะอ่าในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะล้อด้านหลังสองข้างนะคะ เราจะมีเป็นล้อ กระบะบรรทุกนะคะ ขอบ สิบสี่ ให้นะคะ รัดกับยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะคะอ่าคันนี้นะคะมาพร้อมกับเพลาลอยนะคะ แล้วก็ อ่าด้าน ด้านหลังนะคะ มีแหนบ สิบ ตัวเลยนะคะ แต่งให้แล้วพร้อมบรรทุกแน่นๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ ตัวกระบะนะคะก็กว้างขวางขนของได้เยอะนะคะอ่าในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็สามารถเปิดได้ เปิด เปิดขนของได้สะดวกนะนี่ นี่ โอเค ขนของได้สะดวก เปิดปิดได้สะดวกนะคะ อ่าแล้วก็คันนี้นะคะก็มีไฟท้ายซ้ายขวาตามสไตล์ All New D-Max เลยค่ะ ข้างในนะคะกระจกคันนี้นะคะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะขึ้นลงได้สะดวกนะคะอ่าตัวคอนโซลนะคะเป็นสีดำนะคะ ตัวเบาะนะคะเราแต่งให้นะคะเป็นเบาะสีแดงนะคะ ตามสไตล์รถแข่งเลยนะคะ อ่าแล้วก็เครื่องเล่นนะคะก็คือเล่นได้ทุกอย่างนะคะคันนี้นะคะเราแต่งให้มีเป็นพวงมาลัยนาดี้ด้วยนะคะ เป็นพวงมาลัยนาดี้คอพับนะคะ แล้วก็มีเข็มวัดบูทให้ด้วยนะคะ เข็มวัดบูทให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะไมล์น้อยวิ่งแค่ แปดหมื่น เท่านั้นค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะคันนี้นะคะ กล่องเดิมเครื่องเดิมนะคะ แต่ว่าเราแต่งรอบข้างให้นะคะ เป็นแต่งสวยงามนะคะ เป็นแต่งอินเตอร์นะคะ แล้วก็ท่อชุดใหญ่ให้นะคะ แต่งให้แน่นๆเลยค่ะคันนี้ สำหรับ All New D-Max คันนี้นะคะ แต่งให้ครบเยอะๆแบบนี้พร้อมใช้งานนะคะ มาในราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดลดได้เยอะไม่มีบวกแวตเพิ่มค่ะ ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะคะ แถมค่าน้ำมันกลับบ้านให้อีก สองพัน บาทไปเลยค่ะ ถูกคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะอ่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่ แอส ไซ ห้า สาม แปด เอฟ เอช ที แอล เอ็ม นะคะ หรือว่าช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
猫。小狗。